Añjalī vandā abhivād. ลงแทบบาทพระพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัตรสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเศียร พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย รวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวัชรธรรมภาณี ประธานสงฆ์ วัดปัญญานันทาราม พระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม พระมหาสมพงษ์ กันตะธัมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตกโฆสิกา นางสาวรุจิพัฒน์ นิธิรุจิไพศาล เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย เอกทุกติกนิบาต คิลานสูตร ว่าด้วยคนไข้และบุคคลผู้เปรียบด้วยคนไข้ ภิกษุทั้งหลาย คนไข้สามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก คนไข้สามจำพวกไหนบ้าง คือ 1. คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะก็ตาม ได้ยาที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้ยาที่เป็นสัปปายะก็ตาม และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม หรือไม่ได้คนพยาบาลที่เหมาะสมก็ตาม ย่อมไม่หายจากอาพาธนั้นได้เลย 2. คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะก็ตาม ได้ยาที่เป็นสัปปายะ หรือไม่ได้ยาที่เป็นสัปปายะก็ตาม และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม หรือไม่ได้คนพยาบาลที่เหมาะสมก็ตาม ย่อมหายจากอาพาธนั้นได้ 3. คนไข้บางคนในโลกนี้ ได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้ยาที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้นไม่ได้ ย่อมไม่หาย และได้คนพยาบาลที่เหมาะสม จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย บรรดาคนไข้สามจำพวกนั้น คนไข้ใดได้โภชนะที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย ได้ยาที่เป็นสัปปายะ จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย และคนได้พยาบาลที่เหมาะสม จึงหายจากอาพาธนั้น เมื่อไม่ได้ย่อมไม่หาย เพราะอาศัยคนไข้นี้แล เราจึงอนุญาตอาหารสำหรับภิกษุคนไข้ อนุญาตยาสำหรับภิกษุไข้ และอนุญาตคนพยาบาลสำหรับภิกษุไข้ ก็เพราะอาศัยคนไข้นี้ คนไข้แม้อื่นๆ ก็ควรได้รับการพยาบาลด้วย คนไข้สามจำพวกนี้แลมีปรากฏในโลกฉันใด บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้สามจำพวกนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกันแลมีปรากฏในโลก บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้สามจำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ เห็นตถาคต หรือไม่ได้เห็นตถาคตก็ตาม ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ หรือไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ก็ตาม ย่อมไม่หยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ ได้เห็นตถาคต หรือไม่ได้เห็นตถาคตก็ตาม ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ หรือไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ก็ตาม ย่อมหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนดในกุศลธรรมทั้งหลาย 3. บุคคลบางคนในโลกนี้ เห็นตถาคตจึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนด กุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้เห็นย่อมไม่หยั่งลง ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ จึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนด ในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้ฟังย่อมไม่หยั่งลง บรรดาบุคคลสามจำพวกนั้น บุคคลใดได้เห็นตถาคต จึงหยั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนด ในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้เห็นย่อมไม่หยั่งลง ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ จึงหลั่งลงสู่ความเห็นชอบที่กำหนด ในกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อไม่ได้ฟังย่อมไม่หยั่งลง เพราะอาศัยบุคคลนี้แล เราจึงอนุญาตการแสดงธรรม ก็เพราะอาศัยบุคคลนี้ จึงควรแสดงธรรมแก่บุคคลแม้เหล่าอื่น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่เปรียบได้กับคนไข้สามจำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก คิลานสูตรจบ สังขารสูตรว่าด้วยสังขาร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสามจำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลในโลกนี้ปรุงแต่งกายสังขาร <coughs> ที่มีความเบียดเบียน ปรุงแต่งวจีสังขารที่มีความเบียดเบียน และปรุงแต่งมโนสังขารที่มีความเบียดเบียน เขาครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมเข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียน ผัสสะที่มีความเบียดเบียนย่อมถูกต้องบุคคล ผู้เข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียนนั้น เขาถูกผัสสะที่มีความเบียดเบียนกระทบเข้า ย่อมเสวยเวทนาที่มีความเบียดเบียน เป็นทุกข์โดยส่วนเดียวเหมือนพวกสัตว์นรก 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ ปรุงแต่งกายสังขารที่ไม่มีความเบียดเบียน ปรุงแต่งวจีสังขารที่ไม่มีความเบียดเบียน และปรุงแต่งมโนสังขารที่ไม่มีความเบียดเบียน เขาครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมเข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียน ผัสสะที่ไม่มีความเบียดเบียนย่อมถูกต้องบุคคล ผู้เข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียนนั้น เขาถูกผัสสะที่ไม่มีความเบียดเบียนกระทบเข้า ย่อมเสวยเวทนาที่ไม่มีความเบียดเบียน เป็นสุขโดยส่วนเดียว เหมือนสุภกิณหพรหม 3. บุคคลบางคนในโลกนี้ ปรุงแต่งกายสังขารที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง ปรุงแต่งวจีสังขารที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง และปรุงแต่งมโนสังขารที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง เขาครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมเข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง ผัสสะที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง ย่อมถูกต้องบุคคลผู้เข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง เขาถูกผัสสะที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้างกระทบเข้า ย่อมเสวยเวทนาที่มีความเบียดเบียนบ้าง ไม่มีความเบียดเบียนบ้าง มีสุข มีทุกข์ ระคนกันเหมือนมนุษย์ เทวดาบางพวก และเปรตบางพวก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก สังขารสูตรที่ 3 จบ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพลาญ ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระอาจารย์ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมะสวัสดีค่ะ